เอาละครับผมขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมช่องคิมนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร เดอะ เรธ นะครับ โดยที่ผมจะรีวิวนั้นก็คือ น่าจะเป็น add-on ของตัว เดอะ เรธ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะโกงนะ นั่นก็คือ add-on แดงกับ add-on ม่วงคู่นี้นะครับ add-on แดงอันแรกก็คือลูกตุ้มหงอนไก่นะครับผม add-on นี้จะสามารถทำงานก็คือก็ต่อเมื่อเวลาเราออกจากการล่องหนนะครับ มันจะไม่มีเสียงกระดิ่งนะครับผมเหมือนที่ทุกคนได้ยินกันนะ ไอไอติมวอลนั่นแหละ มันจะไม่มีเสียงกระดิ่งเวลา Survivor ปั่นไฟอยู่อย่างเงี้ย เราสามารถโผล่เข้ามาข้างหลังได้เลยจนแบบที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็ add-on อีก add-on หนึ่งก็คือมันจะเป็น combo กันนะครับ เวลาเราล่องหนใช่ไหมเราจะเห็นผู้รอดชีวิตนะฮะที่อยู่ในระยะ สิบสอง เมตร เวลาออกจากการเล่นกายนะ เวลาออกจากการเล่นกายจะมองเห็นผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะ สิบสอง เมตรนะครับผม ครับผมก็ add-on นี้มันจะสามารถ combo กันได้นะ ไม่มีเสียงกระดิ่ง แล้วก็เวลาออกจากการล่องหนจะมองเห็นผู้รอดชีวิตนะครับผม แล้วก็มาดูส่วนของ perk กัน perk ของตัว เดอะ เรธ ผมยังไม่ค่อยมีนะฮะมันจะมีแค่แบบไม่กี่อย่างเองนะ ก็คือ perk แรกก็คืออ่าเพิ่มรัศมีการมองเห็นนะฮะ สิบห้า องศา perk สองก็ perk หัวหมูครับทำให้ฮิวกันนานขึ้นนะ อืม perk สามก็เป็น perk ของล็อกเครื่องนะครับของตัวอ้วกนะฮะ ก็เป็น perk ที่แบบทุกคนต้องใส่กันไปอยู่แล้วนะ perk ล็อกเครื่อง แล้วก็ perk อันนึงเป็น perk ของไมเคิลไมเยอร์นะครับ ก็คือถ้าเราตีผู้รอดชีวิตที่ ไม่ใช่เป็นเป้าหมาย มันก็จะลด cooldown การแบบเช็ดเลือดนะ อ่า ก็เก็บโทเค็นไปเรื่อยนะครับผมสูงสุด แปด โทเค็น แล้วก็มาเอาโมลิแดงไปด้วยนะ ผมไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันนะครับผม ไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยเราได้ด่าน อ่า Haddonfield นะครับผมด่านของ Michael Myers นั่นเอง โอเคมาถึงเราก็ล่องหนไปเลยแล้วกันนะฮะ ดูครับ ว่า perk มันจะใช้ยังไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วใครมันทำอะไรวะ มีคนถอนเสาอะฮะโอเคผมเจอแล้วเห็นไหม สองคนเลยฮะ อ้าว สวัสดีเห็นไหมเห็นออร่าเห็นไหม ทำอะไรเฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย จะมาวงมาวนกับพี่เหรอน้องมานี่ดิ ไม่พี่ชอบจริงเลยคนวนเนี่ยมานี่มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดตายยากเลยเหรอเมื่อกี้กดตายยากเลยเหรอรีบจังอะเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรของแม่งวะเนี่ยเอ้า ฮะ อะไรของมันวะเดี๋ยวก่อนอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ไม่ใช่ดิกูทำอะไรของกูเออโอเคจัดไปก่อนคนหนึ่ง เฮ้ยมีคนจะมาส่องไฟส่องไฟฉายวะเฮ้ย เกินไปเปล่า จะมาส่องไฟฉายพี่เกินไปเปล่าเดี๋ยวก่อน อ้าว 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 เอาเกมไวเอาเกมไวเฉยเลยพับไม้ เอาสตาร์ทไว้ก่อนไฟฉาย เฮ้ยกูรู้มึงจะส่องไฟฉายกูเหม กระทืบไปก่อนส่องไฟฉายปะล่ะ โอ้ไม่ส่องมาไม่หนุกเลย โอเคลองหัวเนี้ยเดี๋ยวมันจะใช้ perk ดูนะครับเห็นไหมเราจะเห็นออร่าเห็นไหมครับเดี๋ยวโคตรโกง โอ้โหแม่งแหลกอะไรนักหนาวเนี่ยอ๋อมีวนด้วยอ่ะ โคตรแหลกเลยทุกคน นะครับผมเวลามาเล่นเซิร์ฟสหรัฐมันก็จะประมาณนี้แหละครับเพราะว่า มันจำกัด frame rate นะดูดิ เชี่ยโคตรแหลกเลย ทรมานมากครับเวลาเล่นอย่างเงี้ย โอเคมันมันมันไปฝั่งนู้นเฮ้ยเหี้ยห้องตัน เออเจ๋งไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยวะ บอกมาแล้วไอ้น้อง พับไม้ ปิงปองปังเป่ง นี่ไงโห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 รอไม้อ่ะมึง โอเคเขาช่วยไปแล้วคนนั้นน่าจะเฟสสองแล้วฮะโคตรเร็วเลย ตอนนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่ามันอาจจะกระตุกหน่อยนะไม่กระตุกชิบหายเลยอะ เวลาเล่นเกม Dead by เซิร์ฟนี้ ผมรอเล่นเอเชียไม่ไหวแล้วแม่ง เขาปั่นกันตรงไหนกันวะ น่าจะ regroup กันก่อนนะโอเคใช่ แต่เราเก็บ stack ได้เยอะอยู่ฮะ เครื่องนี้ไม่มีใครปั่น บนบ้านหรือเปล่า ไม่มีบนบ้านไม่มีอะ เฮ้ยมึงปั่นไฟกันเลยเหรอ ปั่นบนบ้านโอเค เอ้ากระทืบดิเออ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ตู้ท้าย นี่ไงจริงด้วยโอ้โหเป็นไงเซนส์กูมันมากูบอกแล้วโอ้โหกูว่าอยู่ทำไมรอยเท้ามันหายไปง่ายๆอย่างงี้มานี่เลย เนียนใช่ไหมเราอะ เชี่ยเสาโคตรไกลทันปะวะ เฮ้ยมันไม่ดิ้นเลยเนี่ยทำไมมันไม่ดิ้นเลยวะ สงสัยแบบไอ้เหี้ยเจออย่างงี้กูลบเกมดีกว่าอ้าวมึงโดนเฟสสองอะนะ โอ้ตี้นี้มันเอ้ยคนนี้มันจุกเก่งอยู่นะคนเมื่อกี้หรือว่าผมเล่นโง่ก็ไม่รู้นะ โอเคเราไล่ต่อเลยฮะเราจะไม่ สวัสดีครับ โคตรแหลกเลยตรงโผล่มาเนี่ย ฟาดไปก่อนทีนึง อ้าวไม่โดน อ้าวอ๋ออะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรของมันวะ เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย เออ อยู่ดีหยุดหยุดเดินหยุดตีอะไรของมัน อ่ะ อะไรกันครับเนี่ย มานี่ก่อนดิ มาโมลิสวยๆตรงแบบกลางถนนนี่มา นั่นแหละนอนลงไปนอนลงไปนั่นแหละมานี่ แล้วก็ฆ่าไงดูครับนี่ลากขามานี่ดิ มานี่ไหมพี่ฟาดหน่อยดินี่ไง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  ตีหลังแบะตีตูดแบะนี่ล่ะ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมตานี้มันแบบ นี่ขนาดเครื่องผมแหลกเนี่ยทำไมกูเจออะไรวะเนี่ยเกม คนหนึ่งอยู่ไหนวะโอเคช่วยเพื่อนต้องงี้ดิวะ ลุงบิมไม่เล่นแล้วเหรอ ลุงบิม ไม่เล่นแล้วเหรอ เอาเกมไว้แล้วกันโอเคเราไปต่อเกมหน้ากันเลยมั้ง มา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 รีบอุ้มกันมา มานี่มานี่มากลางถนนนี่มากลางถนน นอนลงไป โอเคแล้วก็ฆ่าไงมานี่จับขาลากมานี่ จะคานไปไหนออกเกมเหรอเราออกเกมเหรอเราออกเกมเหรอเรา นี่ไงนี่ออกเกมเหรอ มันลำบากเพื่อนนะรู้ไหมหืม ไอ้หลุมเกิดแล้วว่ะ ไอ้หลุมมันเปิดแล้วด้วย ล่าสุดผมเห็นมันวิ่งมาฝั่งนี้นะ ไอ้หนูอยู่ไหน
A few moments later.
อันแน่แน่แน่ อันแน่อันแน่ อันแน่ อันแน่ โอ้โหจะดึงหลังแม่งโอ้โหกูสาเนียนๆอืมจะดึงหลังมานี่โอ้โหมึงเกินไปจะดึงหลังเพื่อนมา โอเคผมจะปล่อยเพื่อนแล้วกันนะมามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพื่อนเราจะปล่อยเธอ เราจะปล่อยนายนะโอเคไหม เราจะปล่อยนายโอเคไหม เพื่อนอย่าดิ้นนะ เราพาไปหาหลุมไหมเพื่อนไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น มันดิ้นปะวะผมไม่รู้อ่ะมันดิ้นดิมันดิ้นดิ้นดิ้นทำไมไม่เอาจะไปจะพาไปหาหลุมให้ พาไปหาหลุมให้ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น อย่าดิ้นเพื่อนขอร้องจะพาไปหาหลุมให้โอ้โห นี่ไงหลุมนี่เพื่อนเพื่อนหลุมนี่เพื่อนหลุมนี่เอาไปเอาไป ออกไปเลยเพื่อนนี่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  ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยเพื่อน โอเค จัดไปครับเราก็ต้อง ผมไม่ใช่ฆาตกรแบบอำมหิตขนาดนั้นนะโอเค ใครรอดวะโอเคคนนั้นรอดโอเคเม็กมันหลุดไป ไงเกือบไปแล้วเพื่อนทำดีมาก ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร เป็นเพื่อนกันเถอะ โอ้โห เขาเขาส่งคำขอเป็นเพื่อนเลยนะ <laughs> ปล่อย อุ้ย เอ็ก พี คูณสามเหรอ โคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะฮะ โอ้ เอาของลิ้นมาแล้วกัน นี่เลย โอเค โอเค สายคลิปนี้ผมก็คิดว่า perk นี้มันโหดอยู่นะ เห็นไหมมันมองทะลุเลยฮะ แต่ที่แน่คือโทรศัพท์ผมมันน่าจะแบบไม่ไหวจริงๆอะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูกันมากเลยครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เย้